สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนคลับ พี่ป้าน้าอาเนาะค่ะ ของแม่ครัวอ่ะ ขอบคุณผู้เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้แม่ครัวได้เว้าว่า มาครบล่างของอาจารย์พิสิษฐ์ เพิ่นหยุดไปสองสามงวดเนาะค่ะเนาะ มาครบล่างของอาจารย์พิสิษฐ์ หรือว่ามาครบบน เพิ่นหยุดไปสองสามงวด รอบนี้มาใหม่แล้วค่ะพี่น้อง มาใหม่แล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา มื้อนี้แม่ครัวคือเสียงเมือบๆ อ่ะ ขอโทษขออภัย เป็นคือจั่งค่อยบ่สำบายนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เป็นครั่นเนื้อครั่นโตบ่สำบาย อ่ะ บ่สำบายแบบใดกับแม่ครัวก็จั่งสิเอาตัวเลขแนวทางมาฝากต้อนพี่น้องคือเก่าหั่นล่ะ <laughs> ใกล้วันหวยออกแล้ว มื้อนี้วันที่ 28 วันอาทิตย์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เช้าวันอาทิตย์ที่ 28 อากาศเป็นครึมๆ คือฝนสิตกแน่บ่ตกแน่ เดี๋ยวแม่ครัวสิเอาของแนวทางของอาจารย์พิสิษฐ์ เพิ่นก็เป็นอาจารย์ชื่อดังมากผู้หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาเคยติดตามเพิ่นอยู่คือกัน เพราะว่าเพิ่นก็เคยเอามาลงช่องแม่ครัว อ่ะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์ อาจารย์พิสิษฐ์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อาจารย์ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาหาแม่ครัว อ่ะ แม่ครัวก็บ่มีแนวตอบแทน ก็มีแต่ขอขอบบุญขอบคุณอาจารย์ มื้อนี้แม่ครัวสิลงมาครบล่างของอาจารย์พิสิษฐ์ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นแม่ครัวสิลงมาครบบนของอาจารย์พิสิษฐ์ มื้อนี้แม่ครัวได้เว้าไว้ว่าสิสรุปคลิป แต่ว่าส่วนประกบคู่ยังบ่ทันประกบ เพราะว่าสิสรุปคลิปให้พี่น้อง แต่ว่าจักสิมีแรงสรุปคลิปส่ำใดพี่น้องเอ้ย เมื่อยทั้งปวดหัว บางทีอาจจะไปหาหมอหรือเปล่าก็บ่รู้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ รอเบิ่งกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอามาเบิ่ง มาครบล่างของอาจารย์พิสิษฐ์มาแล้ว มาแบบใหม่ เพิ่นว่ามีตัวเด่นตัวดัง มีตัววงกลมพร้อมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ว่าอาจารย์พิสิษฐ์น่ะสิมาแบบใด ไปเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง
มาเต็ม มาตามตา 100% 1 สิงหาคม 67 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ 80% เลขเด่นล่าง มาแน่ 100% หกตัว เพราะว่าอาจารย์พิสิษฐ์สัญลักษณ์ของเพิ่นสิมีไม้โททางเทิงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อาจารย์พิสิษฐ์สิมีไม้โทข้างเทิงคือตัวเด่น เพราะว่าอาจารย์พิสิษฐ์ก็เคยลงช่องเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอฟซีผู้เบิ่งช่องแม่ครัวก็สิติดตามก็สิเห็นเนาะค่ะ ตัวเด่นสุดๆ บาดนี้ คัดออกมาแล้ว ตัวเด่นสุดคัดออกมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือเลขมา 100 เปอร์เซ็นต์ เลขเด่นล่าง มา 100 เปอร์เซ็นต์ อ่ะ ทางเทิง 80 เปอร์เซ็นต์ อาจารย์พิสิษฐ์มาครบล่าง 012859 กลับมาใหม่ แบบใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ของอาจารย์พิสิษฐ์ มื้อนี้แม่ครัวสิลงล่าง มื้ออื่นแม่ครัวสิลงมาครบบนให้ อ่ะ มาครบล่างของอาจารย์พิสิษฐ์มา 80 เปอร์เซ็นต์ 012859 เลขเด่นล่าง 100 เปอร์เซ็นต์ อ่ะ คัดออกมาแล้วพี่น้อง 569 จัดไปตัวใด จัดไปที่ 5 กับ 9 พี่น้อง อ่ะ พี่น้อง สังเกตตัวเครื่องหมายโทอยู่ข้างบนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขเด่นล่างมา 100 เปอร์เซ็นต์ อาจารย์พิสิษฐ์ว่า 5 6 9 เน้นที่ 5 กับ 9 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณา อาจารย์พิสิษฐ์มาแบบใหม่แล้วเด้อค่ะ เอาคัดตัวเด่นออกมาพร้อม คัดตัวมาครบล่าง คันผู้ใดมักมาครบล่างหกตัว เน้นที่ 2859 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ แคปหน้าจอ มักกะจัด บ่มักกะพิจารณา ถัดไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทุกอย่างตัวเลขทุกหม่องทุกอย่างกะเป็นแค่แนวทาง ให้พิจารณาทุกครั้งก่อนลงทุน อ่ะ พ้อกันคลิปหน้า ให้พี่น้องโชคดีกับอาจารย์พิสิษฐ์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ